ทีวีฟรีนะคะ แต่เดินทางเสียค่าน้ำมันไปเองนะคะ
ไม่ไกลนะคะพี่หน่อยค่ะ
ประมาณสี่กิโลเมตรมาแล้วเดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อน
โรงเรียนวานิชวิทยานะคะ วันนี้จะมาในชื่อชุดการแสดง Welcome to
และนี่คือการแสดงจากโรงเรียนบัวใหญ่วิทยาค่ะนะคะ Welcome to Thailand เนื่องจากมีชาวต่างชาติอยู่ตรงตู้ลำโพง Welcome to นะคะวันเด็กของเราด้วยนะคะ
ไปเปลี่ยนไม่ได้ไปดูเขา
ซึ่งโรงเรียนบัวใหญ่วิทยานั้นก็เป็นสังกัดเอกชนอีกหนึ่งโรงเรียน ที่นะคะทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมทีเดียวนะคะขอบคุณท่านผอ.รัตดาวันคติธรรมรัตน์ค่ะ อีกหนึ่งชุดการแสดงนะคะสวยงามตระการตา ก็น่าชื่นชมนะคะเด็กๆของเรานั้นสืบสานประเพณีของเรา กับวัฒนธรรมไทย
ค่ะชื่อชุดการแสดง Welcome to Thailand นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมว่า Welcome to Thailand อย่างไรนะคะ
นี่เป็นเด็กเยาวชนนะคะที่รุ่นโตขึ้นมานิดนึง จากโรงเรียน
เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะพี่หน่อย
ค่ะ
เพราะว่าเด็กๆนะคะมีความสามารถในเรื่องของการแสดงซึ่งเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย และใบหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยด้วย
Come and fly up in town in Thailand. It's where life is slow and gentle and kind. With a smile and charming and friendly. Come enjoy famous beaches of Thailand. At Phuket, Cha-am and Pattaya. Come enjoy the sun and the sea. It's sunny and warm all year Come and see old cities of Thailand สุโขทัยเชียงใหม่อยุธยา Palaces of those days, they unique and precious to our world. Welcome to Thailand. Welcome to the land of fun. Welcome to Thailand. Welcome to the land of
หนุ่มหล่อนะคะจากทางโตโยต้าบัวใหญ่
เล่นดี ค่ะ
บอกว่ามีขนมมาให้หนึ่งปิ๊บนะคะหนึ่งปิ๊บเราก็ยินดีรับมอบด้วยความยินดียิ่งนะคะ
เรายินดีรับนะคะแต่ว่าตอนบ่ายนี้น้องก็มีธุระกับโตโยต้าบัวใหญ่เหมือนกัน
ทางหลวงสองศูนย์สองนะคะมีค่ายลูกเสือได้ผจญภัยกันด้วย
คุณนะคะ
อ่านะคะนี่
อ่าขึ้นมาบนเวทีแล้วสวยเชียวนะคะ
โอ้โห เกือบ
เราคัดหน้าตานะคะพี่หน่อยค่ะ
เหรอ
คัดแล้วค่ะเนี่ยคัดแล้ว
ท่านผอประมวลนนทเสนบอกว่าไม่ได้ผอรูปหล่อครูก็สวยเด็กต้องน่ารักด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาในชื่อชุด
อะไรเอ่ย
การแสดงใจให้เด็กๆของเราด้วยค่ะ
โอ้ยนี่เอาใจเกาหลี สังเกตคู่กานะคะ บอกว่าเหงาแต่ไม่ง่ายโอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่นะไม่ใช่ น้องน้องบอกว่าไม่ใช่แต่ไม่ง่ายใช่ไหม ระวังนะจะเปลี่ยนเป็นเหงาแต่ไม่ง่ายเลยนะงาบเลยง่ายเนี่ย โอ้นะคะนี่สงสัยเป็นนางเงือกแถวแถวบึงนะคะ นางเงือกแถวบึงบัวใหญ่วันนี้ค่ะตอนนี้น้องๆจากเทศบาลสามเราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วคุณครูติ๊กพร้อมมากเลย
คุณครูติ๊กบอกว่าพร้อมแล้วพร้อมกัน
นะคะ ค่ะ จากโรงเรียนเทศบาลสามบ้านหนองม่วง
เท่าไหร่ เขาชื่นชมเพราะว่าเขาเรียกว่าโยน
ค่ะ มาให้กำลังใจเพื่อนว่างั้นเถอะนะคะ
มาเลยค่ะ ยอดเลยก็เดี๋ยวต้องส่งให้น้องเขาเล่นก่อนนะ
เดี๋ยวเรามาชมแมงมุมของโรงเรียนเทศบาลสามบ้านหนองม่วงว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะโรงเรียนสังกัดเทศบาลอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะตรงนี้กับโรงเรียนที่กำลังทำในการแสดงค่ะ รู้สึกว่าช่างภาพสื่อมวลชนมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะ